เปิดใจคนตัดต่อ EP อสูรข้างขึ้น
ตอนนี้ยากหาผม เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มี AI
มาดูวันนี้คือ Gen AI ได้หมดทรงผม
ก็ไม่เชิงแต่ก็ง่ายขึ้นอะอย่างทรงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะทำได้
แล้วทรงนี้มึงจะเจนว่าอะไรทรงนี้
AI ทำได้ ทรงอาคาสะ
แล้วเขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะนะ
ภาษาไทยก็ได้
เหรอ
อาคาสะแล้วก็เขียนวงเล็บดาบพิฆาตอสูร
ไอ้เหี้ย
เป็นยังไงก็บอกด้วย <laughs> ไม่รู้
อะ <laughs> แม่งได้จริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ย Photoshop ไม่ได้รู้จักอากาศะนะ
มาจะดูไม่ถึง
<laughs> ในลูกตาลำดับหนึ่งเนี่ยมันคือเขียนว่าอะไร
อันนี้ก็เป็นแบบเบอร์หนึ่ง คำหนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็แบบฮู้ว้าว
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตัวอักษรด้วยซ้ำแม่งเป็นแค่ลูกตา
คือจริงๆเส้นเนี้ยยากหมดตรงหาผมเพราะมันไม่ใช่ทรงที่มันปกติคนอะกูยอมรับเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยกูไปหาจากคอสเพย์แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคือมันกูไม่ได้สามารถแบบไปหาคนที่แต่งแล้วก็ถอดออกมาได้อันนี้ความยากนี่ก็น่าจะเป็นมือเด็ก
มือเด็กไม่ยากมั้งมึงก็จับมือเด็กๆน้องๆตั้งเยอะตั้งแยะ
<laughs> กูจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ตอนนั้นอาจจะยังทำไอ้นี่ไม่ค่อยเป็นพวกเกลียจะเห็นได้หลายๆรูปว่าแบบบางทีมันดูเป็นตัดแปะไปนิดนึง
ก็คือเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้คือมึงเก่งจากการทำตรงนี้ก็ควรที่จะทำต่อไป
<laughs>